ครับครับวันนี้เจอกันวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด เดือน แปด นะครับ อย่างที่หลายๆคลิปบอกไว้ล่วงหน้าแล้วว่าทองคำเนี่ยจะลงนะครับ และทองคำก็ลงมาจริงๆตามใบสั่งด้วยครับ ตอนนี้ทองคำลงหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้ว ค่อนข้างที่จะอาการดูแย่อย่างชัดเจนครับ ทองคำจะสามารถทำ rebound กลับไปได้ถึงไหน หรือว่าจะจบขาขึ้นแล้ว คลิปนี้มีคำตอบครับ ไม่ดูคงต้องพลาดครับ ครับสิครับวันนี้นะครับวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด เดือน แปด นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับกราฟทองคำในรายสัปดาห์นะฮะกราฟทองคำในรายสัปดาห์เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยใสจริงๆเลยนะฮะในฝั่งของขาลงนะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้ทองคำนะฮะในรายสัปดาห์นั้นเราบอกหลายๆคลิปแล้วว่าทองคำเนี่ยได้หลุดลงมาแล้วนะครับ ก็ได้หลุดลงมาจริงๆด้วยนะครับ เห็นไหมฮะแนวนี้เลยนะครับ หลุดลงมาเห็นไหมฮะหลุดแนวรับเส้นสีเหลืองแล้วนะครับ และเป้าถัดไปของทองคำนะฮะหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามานะฮะว่าเท่าไหร่นะฮะนี่เลยครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูแบบคร่าวๆนะฮะนี่เลยฮะเป้าถัดไปของทองคำนะฮะในสัปดาห์เนี่ยอาจจะลงนะฮะได้ถึงบริเวณนี้เลยครับ เท่าไหร่ฮะบริเวณนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยนะฮะ หนึ่งแปดห้าเก้า ขออนุญาตเขียนให้ดูแล้วกันนะครับ หนึ่งแปดห้าเก้า นะฮะแนวนี้เป็นแนวรับสำคัญของทองคำในรายสัปดาห์นะฮะอาจจะลงมาถึงแนวนี้ได้โดยไม่ต้องสงสัยกันเลยนะครับนี่ฮะบริเวณแนวนี้เลยนะฮะวงกลมสีน้ำเงินแนวนี้ฮะเป็นแนวรับเป็นช่องทางอีกช่องหนึ่งของทองคำนะฮะที่อยากที่จะลงมาทดสอบอย่างยิ่งยวดนะครับ เมื่อเรานะฮะทดสอบโดยการตรวจเช็คซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยการตีฟิโบนัชชีนะฮะโอเคนะครับนี่เลยครับทองคำนะฮะถ้าเกิดไม่ถึงเป้าสีเหลืองด้านล่างนี้ทองคำก็จะลงมาทดสอบอย่างน้อยนะฮะที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ฮะอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่หนึ่งแปดหกเก้านะครับหนึ่งแปดหกเก้าคาดว่านะฮะถ้าไม่ผิดพลาดอะไรเนี่ยคิดว่าทองคำนะสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะลงมาทดสอบที่บริเวณไส้ยาวๆที่หนึ่งแปดห้าเก้านะฮะและปิดจบรายสัปดาห์สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สิบเจ็ดเดือนแปดเนี่ยจะปิดอยู่ที่ประมาณนะฮะหนึ่ง แปดหกเก้า ไส้ยาวๆ หนึ่งแปดห้าเก้า ไปจบที่ หนึ่งแปดหกเก้า ก็สิบเหรียญพอดีนะฮะ คาดว่าปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงเนี่ย หนึ่งแปดหกเก้า สวยงาม แต่มีไส้อยู่ที่ หนึ่งแปดห้าเก้า ครับ และนี่คือการคาดการณ์ของทีมงานเทพพยากรณ์นะฮะ ขอแสดงความยินดีกับพ่อพิเศษเทพพยากรณ์ด้วยนะฮะที่บอกให้ขายตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญฮะ บางท่านเนี่ยบอกผมว่ายังไม่ปิดทำกำไรเลยนะฮะ เพราะว่าเราให้เป้ายาวรายเดือนรายสัปดาห์เนี่ยค่อนข้างที่จะลึกกว่านี้นะฮะ แต่ที่เรามา พูดออกรายการ YouTube เนี่ยจะบอกว่าเราก็บอกเป็นช่วงๆรายสัปดาห์ไปนะฮะ แต่ทางทีมงานเราพิดิกล่วงหน้าตั้งนานแล้วฮะว่าทองคำจะต้องลงอย่างรุนแรงครับ เดี๋ยวเราจะมาดูทองคำกันต่อในราย day นะครับว่าทองคำราย day นั้นตอนนี้ไม่มีแรงซื้อเลยครับ ลงอย่างต่อเนื่อง เมื่อเรามาดู indicator ต่างๆนะฮะบ่งบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยไม่ใช่ขาขึ้นแล้ว จะกลับกลายเป็นขาลงอย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่า indicator ต่างๆ ทุกตัวอยู่ในโซนของ bearish momentum ขาลงแบบไหนต้องไปชมกันเลยครับ
นี่เลยครับ ตอนนี้เราอยู่กราฟทองคำในราย day นะฮะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ทองคำในราย day นั้น ยังไม่ผ่านแนวต้านบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้ไปเลยนะฮะ และมองว่า เป้าถัดไปของคุณทองคำนั้น อย่างที่บอกในคลิปวันอังคารก่อนหน้านี้นะครับ ว่าทองคำเนี่ย น่าจะมีเป้าอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ ขอเขียนให้ดูเลย หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด ถึง หนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ดห้า นะฮะ แนวนี้เนี่ย เป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะครับ นี่ฮะ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด ถึง หนึ่งแปดเจ็ดห้า แนวเส้นสีเขียวด้านล่างเนี่ยครับ มองว่าทองคำเนี่ย มีโอกาสอย่างสูงเลยฮะ ที่จะลงมาทดสอบแนวนี้นะครับ มองว่าวันนี้นั้นนะครับ ถ้าเกิดทำ technical rebound ขึ้นไปแถว หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ ก็ควรที่จะเปิดขายเพิ่มนะครับ ทีมงานเราเนี่ยเตรียมพร้อมนะฮะ ถ้าเกิดว่าขึ้นไป หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญเนี่ยก็เปิดขายเพิ่มนะ เพราะว่าแนวโน้มต่างๆของทองคำนั้นยังเป็นขาลงอยู่ครับ เมื่อเรามาดู stochastic นะฮะ เห็นไหมฮะ มีแต่ sideway down นะฮะ นี่เห็นไหมฮะ วงกลมสีฟ้าเนี่ยฮะ เห็นไหมมีแต่ sideway down นะฮะ แรงซื้อไม่มีเลยนะฮะ อาร์ เอส ไอ เหมือนกันครับ เห็นไหม ลงอย่างต่อเนื่องนะฮะ เห็นไหมครับ และตอนนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าตอนนี้ลงอยู่ในโซนของหมีแล้วฮะ ค่อนข้างที่จะหมดแรงซื้อนะครับ เมื่อลงมาต่ำกว่าโซน สามสิบ ส่วนใหญ่เนี่ย ทองคำก็จะหมดแรงซื้อนะฮะ ส่วนใหญ่การทำ technical rebound ของ อาร์ เอส ไอ นั้น จะขึ้นไปไม่เกินเส้น ห้าสิบ แนวนี้นะฮะ เดี๋ยวขอทำให้ดูก็ได้ครับ ส่วนใหญ่นะฮะการทำ technical rebound ของ ทองคำเวลาเป็นขาลงนะครับจะไม่เกิน อาร์ เอส ไอ เส้นห้าสิบนะฮะคือแนวนี้นะฮะเมื่อมีการ rebound ไปแล้วเนี่ย ก็จะชนเส้นห้าสิบนะฮะแล้วก็ไม่ผ่านก็จะลงต่อนะครับเป็น sideway ลักษณะแบบนี้ไปนะครับ ทำให้ทองคำตอนนี้บ่งบอกว่าเป็นขาลงแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาดูทองคำกันต่อในรายสี่ชั่วโมงนะครับทองในสี่ชั่วโมงนั้นดูเหมือนว่าจะไม่มีแรงซื้อกลับเข้ามาเลยฮะไม่สามารถที่จะชนแนวต้านด้านใหญ่ด้านบนไปได้เลยนะฮะหวังว่าทองคำวันนี้นั้นถ้าเกิดว่าชน หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญแล้วคิดว่าไม่น่าผ่านครับแต่เป้าขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญครับแต่ทองคำจะลงได้แค่ไหนในวันนี้คลิปนี้ต้องไปชมกันครับ
ครับและที่ตอนนี้ฮะเราอยู่กราฟทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะเห็นไหมว่าทองคำในชั่วโมงสี่ชั่วโมงนั้นยังไม่ผ่านบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้ไปได้เลยนะฮะบอกว่าแนวนี้เนี่ยเป็นแนวดักขายเลยนะฮะมองวันนี้นั้นทองคำนะฮะมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่ไปชนบริเวณเส้นสีขาวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนหนึ่งแปดเก้าเก้า หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนนะฮะคาดว่าแนวนี้เนี่ยทองคำ ไม่น่าจะผ่านไปได้นะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า อาร์ เอส ไอ นะฮะ Stochastic เอ็ม เอ ซี ดี นั้นบ่งบอกว่าหมดแรงแล้วนะครับมองว่าชน หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนี้ต้องขายนะฮะต้องขายนะฮะและทองคำนะฮะถ้าเกิดลงหลุดบริเวณแนวนี้ไปได้ทองคำจะลงได้ถึงไหนครับแนวนี้เลยครับ นี่ฮะบริเวณ ที่เราให้ไว้นะฮะนี่เลยครับแนว บริเวณแนวรับแนวนี้แนวนี้ครับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เหรียญต่อทรอยออน เดี๋ยวขออนุญาตทำเส้นดูนะฮะ หนึ่งแปดแปดห้า นะฮะแนวนี้นะครับ เป็นแนวที่ทองคำเนี่ย จะสามารถลงได้นะฮะแนวนี้หนึ่งแปดแปดห้านะครับ โอเคฮะเดี๋ยวขออนุญาตเขียนให้ดูแล้วกันนะครับจะได้เห็นกันชัดๆกันไปเลยนะครับ ว่าทองคำเนี่ยวันนี้หนึ่งแปดแปดห้า ถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออน เป้าทำกำไรในวันนี้อยู่ที่แนวรับเส้นสีเขียวนี่เลยฮะหนึ่งแปดแปดห้าครับฟันธงครับ
เกิดท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชคดีวิบูลย์เทพยากรสวัสดีครับ